โห บ้านเราก็มีทุเรียนด้วยพ่อ
ทุเรียนบ้านพ่อมึงดินี่มันมะเขียบหนาม สวัสดีครับ ก็เรื่องราวเหล่านี้ก็มักจะเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำนะครับ มันอยู่หน้าบ้านของผมเองนะครับ เป็นต้นไม้ของ คนหน้าญาติพี่น้องกันนะครับ ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ ผมก็แอบดูตั้งแต่มันยังเล็กๆนะครับ มันมันเจริญเติบโตขึ้นมาแล้วก็ ติดติดลูกติดผลในปีนี้นะครับ ซึ่งก็ผลมันก็ดกพอสมควรนะครับ ผมก็หมายตาไว้ว่าจะถ่ายคลิปหลายครั้งแล้วก็ไม่ได้ทำสักทีนะครับ เพราะว่าติดงานจน ลูกมันร่วงแล้วก็จนเจ้าของเขาเก็บไปเกือบหมดแล้วนะครับ แต่ก็ยังพอมีลูกให้เหลือให้ดูบ้างนะครับ ก็ เดี๋ยวก็เลยถ่ายเอามาให้ดูนะครับ แบบคร่าวๆรีบๆนะครับ ก่อนที่ดอกกับลูกของมันจะหาย นี่เป็นดอกของมันนะครับ สวยนะครับ เป็นเหมือนกับดอกของ น้อยหนานะครับ แต่ว่ามันจะมีความใหญ่กว่าแล้วก็กลีบหนากว่านะครับ ซึ่ง ในข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเขาก็กล่าวว่ามันเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับน้อยหนานะครับ เป็น ซึ่งมีลูกเป็นหนามคล้ายทุเรียนนะครับ ซึ่งทางภาคใต้เขาก็เรียกทุเรียนน้ำหรือว่าทุเรียนเทศนะครับ เพราะว่ามันจะออกช่วงนี้นะครับ ช่วงช่วงน้ำท่วมหรือว่าช่วง น้อยหนาของเราก็เจริญเติบโตแล้วออกสู่ตลาดนั่นเองนะครับ มันก็เลยได้ชื่อว่าทุเรียนน้ำนะครับ ตามที่เขาว่ามานะครับ ส่วนเนื้อก็เหมือนกับเนื้อของน้อยหนานะครับ แล้วก็มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะครับ ตามที่คนเจ้าของเขาบอกมานะครับ แต่ผมก็ยังไม่เคยชิมนะครับ แต่เห็นมันแปลกดีก็เลยมาฝากกัน ที่เห็นอยู่นี่มันเป็นไม้ที่ มีความสวยงามอยู่พอสมควรนะครับ ถ้ามองจาก โดยสายตาแล้วสูงสุดมันอยู่ที่ประมาณสี่เมตรเศษๆนะครับ แต่เราสามารถควบคุมความสูงของมันได้ด้วยการตัดแต่งทรงพุ่มแล้วก็น่าจะเป็นไม้ประดับได้นะครับ ก็เลยเอามาแนะนำกันนะครับ เพราะว่าใบของมันจะมีความเงามันขลับหนาแล้วก็ สามารถทำเป็นร่มเงาได้นะครับ แล้วก็เป็นไม้แปลกที่หายากนะครับ ว่าถ้าทำขายเป็นไม้สวยงามก็น่าจะโอเคนะครับ ส่วนการขยายพันธุ์ก็กล่าวกันว่าต้องใช้เมล็ดในการเพาะปลูกนะครับ แต่ ดูจากรูปทรงภายนอกแล้วก็กายภาพโดยรวมแล้ว ผมว่าน่าจะชำได้นะครับ เพราะว่าเป็นไม้ที่ชุ่มน้ำ กิ่งก้านของเขาเป็นไม้ที่ชุ่มน้ำพอสมควรนะครับ ถึงไม่ถึงกับเป็นไม้ที่อวบน้ำแต่ว่ามีเปลือก ที่ค่อนข้างหนาแล้ว น่าจะตอนแล้วก็ทำ กิ่งชำแบบควบแน่นได้นะครับ ดูจากลักษณะ ครับสิ่งที่เรานำมาฝากก็คงมีแค่นี้นะครับ คราวหน้าถ้ามีเรื่องดีๆก็จะนำมาฝากกันก็ขอขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ
I just wanna love, we don't gotta fuck. You can.